กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดเนาะก็เป็น idle งานดีมาใหม่นะครับผมแล้วก็ก่อนมาเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดไม่ว่าจะเป็นจักรวาลของ Ragnarok นะฮะ จักรวาลของ Summoner War ไม่ว่าภาคไหนแล้วกันนะฮะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายใน store ไทยนะมีหมดเลยนะรวมถึง3ก๊กใหม่ Tactic M เนาะนี่ก็เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะฮะไลน์ add เฟซบุ๊กตามนี้เลยนะฮะหรือไปดูที่เพจเราก็ได้ถ้าอยากเติมเกมอะไรก็ไปดูโปรโมชั่นที่เพจได้นะครับผมแล้วก็เว็บไซต์นะฮะก็มีนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนมาตลอดเนาะมาดูเกมใหม่นะครับผม มีอะไรน่าสนใจบ้างเหมือนให้เลือก3ตัวนะครับผม ผมไม่รู้จะเลือกตัวอะไรดีนะฮะ เอานี่แล้วกัน ดูท่าน่าจะดีกว่าเขาอะ เนี่ย เกมนี้จะมาตั้งแต่สิงหาแล้วก็เลื่อนเนาะมาเปิดเดือนกันยายน ก็เป็น idle งานดีภาพสวยเลยครับผมตัวการ์ตูนน่ารัก สดใสบองแบ๊วนะเอาเรื่อง นี่มาถึงก็ มันเป็นตัวแจกนะ <laughs> ที่สู้ตอนแรกนะอันนี้ก็ตั้งชื่อเราไปนะครับผม อ้าว กดไม่ได้เหรอ อ้าวได้ครับผม นี่กดไป มาถึงก็ให้ summon ตัวแรกเลยครับผม นี่ฮะ แจก VP5 store ไทยใหม่ล่าสุดนะครับผม <laughs> ผมก็งงแจก VP5 ดีเว้ย มาเจอของจริงแล้วนะฉากแรกนะผม ภาพสวยนะ เรามา stream เปิดระบบตอนกลางคืนนะเนี่ยผมว่ามันทำสวยนะ งานค่อนข้างดีอ่ะ อุ้ยแจกตัวเดียวแล้วไอ้ตัวที่เราเลือกล่ะ เนี่ยมีส skill ให้เลือกด้วยนะฮะอันนี้อะไรวะ Target all คืออะไรอ่ะ อ๋อถ้าไม่ตาย <laughs> ไอเราก็นึกว่าอะไรนะดูก่อนว่ามันจะเป็น idle หรือเปล่าเนาะ มีโค้ดตึงๆมาแจกครับ4โค้ด ถือว่าดีฮะ แจก VP ด้วยครับ มาใหม่เลย สายขี้เบื่อนะ ต้องลองเนี่ยของดี รับได้ทีเดียวเองนะผมแล้วก็ออกไป ออกไปออกไป ออกไปนะฮะ อันนี้เติมครั้งแรกนะฮะได้ตัวน่าจะเป็นตัวพยาบาลนะ น่าจะเป็นตัวฮิวนะฮะ เอ้า งั้นก็ใส่โค้ดได้เลยดิ เฮ้ยง่ายดีว่ะ นี่ฮะเล่นแป๊บเดียวนะแล้วก็ใส่โค้ดไปเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหาโค้ดก่อน โค้ดแม่งหายากด้วย สักครู่นะจ๊ะ นะฮะลองใส่4โค้ดเลยนะฮะง่ายๆ 10K 20K 30K แล้วก็ VP 10K นี่ก็20 20K K นะได้นะผมก็ เอา เฮ้ย 30K แล้วก็ อีกโค้ดหนึ่ง ดูที่ว่าจะได้อะไรนะครับผม โอเคได้หมดนะ มาดูว่ารับตรงซองจดหมายหรือเปล่านี่ฮะ นี่ครับฟรี VP 5แล้ว เฮ้ยแล้วโค้ดอยู่ไหนอะ <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะ รู้ว่ามันเข้าเองอัตโนมัติไหม ผมใส่ไปแล้วนะโค้ด มาดู mission นะรับไปก่อนเคม แจกเยอะครับ store ไทยล่าสุดนะฮะ7 วันแจกอะไรนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปเปิดระบบเอานะฮะทุกคน เฮ้ย อันนี้แพ็คอีเวนต์ อ๋อมีนี่ด้วย เช็คอินนะฮะได้500เพชรฟรี อีเวนต์ตรงนี้รับของไปนะฮะ ออนไลน์รับของไป flash sale เหรอ เฮ้ยมันเซลล์อะไรวะ เดี๋ยวเพชรเรายังไม่มีนะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ะเดี๋ยวลุย ด่านแล้วกัน VP5 นี่แจกอะไรโอ้ ฟรีเหรอ เหมือนแจกตัวละครเนี่ยเศษตัวละครด้วยนะหนึ่งใช่ไหม แจกเศษฟ้า แจกเศษฟ้าเศษม่วงเพชรเนาะ VP5 ก็ไม่ได้แจกเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อยู่ไหนอะ เนี่ยตัวเนี้ยเศษหรือเปล่า ได้จริงๆด้วยหนึ่งตัวนะฮะไม่รู้ผมได้ตัวอะไร ไม่รู้ว่าเกมมันเพิ่งเปิดจริงใหม่มากนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะต้องลองดูอันนี้ก็10ใบฟรีเฮ้ยแจก80ใบเลยอ่ะทุกคน ใส่โค้ดน่าจะมันจะเด้งเข้าเองมั้งผมว่านะนี่80ใบเลยนะฮะ ไม่ได้ตัวดีๆสักตัวนะฮะ ได้แต่ตัวม่วง ตรงนี้จุดรีเลยครับรีง่ายมากโคตรไว แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งแค่นั้นเอง สูงสุดนี่ตัวม่วงหรือตัวทองไม่แน่ใจนะทุกคนดูดิSS ตัวทองนะฮะสูงสุดนี่ได้2ตัวเลยครับสุดยอดหนังแขก ดวงดีชิบหายเลย แล้วค่อยไปแปลเอาเนาะ โอ้ ได้อีกแล้วครับอุ้ย ตัวสวยด้วยได้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมมันได้ง่ายอ่ะ3-5ตัวแล้ว แสดงว่าต้องตัวซ้ำต้องมีความ ต้องมีประโยชน์มากๆเลย ไม่งั้นไม่ได้ง่ายขนาดนี้หรอก นี่ได้ซ้ำแล้วหนึ่งตัว โอ้โหโอ้โหได้ซ้ำอีก ต้องอย่างนี้ครับผม โอ้โหแม่งแต่ละตัวโคตรสวย โอ้โหตัวนี้แม่งแจ่มดีว่ะ คือออกง่ายมากดูดิ โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้ยะ เฮ้ยมีรักษาพยาบาลด้วยหนึ่งตัว แล้วจะเอาตัวไหนลงทีมแล้วเนี่ย แจกเยอะ80กว่าใบเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยจัดทีมไม่ถูกเลย <laughs> เดี๋ยวกลางคืนเจอกันนะเกมนี้ แจกมาแบบนี้ใครจะจัดถูกวะเนี่ย อันนี้มันให้ทำอะไรอะ รีโลเหรอ formation ก่อนนะโอ้โห ผมต้องเอาปืนเลยครับหนึ่งตัว เพราะมันซ้ำเยอะ ผมว่าธาตุมีผลว่ะ โอ้นี่ธาตุอะไรอ่ะ แสงมืดเหรอ ปืนต้องเอาลงแหละ พยาบาลหนึ่งคน อันนี้แสงเหรอ ไม่รู้ใครเป็นแท้งไม่แท้งไม่รู้ว่ามั่วไปหมดแล้ว เฮ้ยมันลงได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ลองดูได้แค่นี้ แล้วสายแท้งไม่มีด้วย โอ้โหมีแถวหลัง แท้งน่าจะเป็น ไม่มีวะให้ของผม อ่ะใช้ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ใครเก่งบ้างมั่วไปก่อน เดี๋ยวตัวซ้ำทำอะไรได้บ้างค่อยว่ากันนะฮะอันนี้ไปก่อน เตียง1ดอก200 280โอ้โหนี่ยิง500เลยเหรอโคตรแรง อันนี้ก็500ปืน300ง่ายๆ auto เลย นี่มัน auto ได้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ผมดู skill เฉยๆนะฮะ ภาพสวยนะ ตัวนี้มันสายอะไรอ่ะ ลูกตา โจมตีเบานะเนี่ย ศัตรูตายก่อนยังไม่ใช้ ulti เลย มีการยิงมิดด้วย โอเคนะฮะ ไปต่อนะผมภาพสวยมากอะ มันจะมีท่าไม่ตายด้วยเนาะ โอ้ต้องแปลยับเลยแบบแจกเยอะมาก SNR แม่งเพียบเลยออกง่าย แต่ผมโชคดีได้ปืนมาซ้ำเยอะมาก จะได้เห็นท่าไม่ตายสักตัวไหมครับ มาแล้วหนึ่ง โอ้โห ประทับใจจอร์จ เกรดมานานมันขึ้นช้าว่ะ อันนี้ตัวฮิวจะไม่จิ้มแรงใช่ไหม ไม่ทันได้เห็นครับ เรียบร้อยก่อน ต่อไปครับผม ไปเรื่อยๆ กราฟิกงานดีมาก เอาไปเลย เต็ม10 อันนี้คุณไม่ได้ผมไม่ได้กดคูณ2อยากจะดู skill เดี๋ยวค่อยดูก็ได้เนาะเอาคูณ2ไปก่อนแล้วค่อยไปดู skill ใน กาชาแล้วกัน เอ้ยใน stream แล้วกัน ตัวนี้ออกก่อนตลอดผมได้ธาตุแสงกับธาตุมืดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยข้างบนเป็นหัวแสงเหมือนแสงอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนธาตุมืด ง่ายครับผม โอเชไปก่อน เนี่ยนานๆทีได้มีเกมแบบสนุกๆนะเกมนี้จะมาตั้งแต่สิงหาแล้วนะแต่เขาเลื่อนเปิดมานี่เนาะกันยาเลย ก็เกมนี้ติดต่อผมมาเลยแต่ว่า เขาบอกมีบัญชี PayPal หรือเปล่าผมก็เลยแบบ เอ้ยไม่ใช่บัญชี PayPal หรือเปล่า ผมก็เลยไม่ได้ ร่วมงานเนาะ แต่เกมนี้ ก็ดีอะภาพสวยดี โอนตังไม่ได้จะจ้างผมยังไงผมก็งงเหมือนกันตามจริงก็โอนได้อะ ในเลเวล9แล้ว โอ้โหดูว่ามันสวยอะ แต่ละตัวองค์ประกอบมันดีมาก แต่ผมอยากเห็น skill ทุกคนไงแล้วมาวิเคราะห์เอา ตัวไหนเก่ง ต้องไปแปลเอานะ นี่อันนี้ออก skill ก่อนเขาเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องลองให้ทุกตัวเนี่ย นี่ดู detail ก่อน อันนี้ 6,000 พอมันออกก่อนเนาะ ฉากก็สวยตัวละครก็สวยนะฮะ ดูว่าตั้งค่าไปตั้งค่าเสียงกันดีกว่า ไม่รู้มันฮิวยังไงมันไม่ขึ้นอันไม่ขึ้นว่าฮิวเท่าไหร่เนาะแต่ว่า คือเลือดเรายังเต็มอยู่เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวกลับไปดูบ้านก่อน โอ้ด่าน11โอ้โหมี20ด่าน ค่อยไปเปิดระบบก็แล้วกัน ใน stream ดีกว่าเนาะ มาถึงก็เปิด arena เลย อย่างว่าเปิดไวจัง Challenge Dungeon นะฮะอย่างวะเนี่ย อ๋อส่งของนะผมเนาะ ระบบเยอะแยะมากมายนะฮะ อ้าว อันนี้โหมดเหมือน roguelite นะ เหมือน roguelite เนาะ แล้วก็ไปจัดทีมเนี่ย โอ้โหผมแม่งมีตัวเยอะมากเลยอ่ะ ผมจะจัดแต่ตัวซ้ำเนี่ยผม ปืนแหละต้องยืนหนึ่ง อันนี้ซ้ำ ลองมาใช้ดูนะ เขียวยังไม่ได้ลองใช้เลย ไอ้พวกนี้ลองใช้ไปแล้วนะ ด็อกเตอร์เลสยังไม่เคยใช้ ตัวนี้เก่ง ยิงแรงไม่ใช่อะไรหรอกอ้าวลองดู ลงได้แค่นี้เนาะ นี่ไงเขียวนี่แล้วก็อะไรของมันวะเนี่ย นี่ไงแสงมืดหรือเปล่านี่ผมได้มา เอาไปไงอะ โอ้เขียว300เอา ตีหมู ตะกี้เหมือนมันบัฟยนต์บัฟโล่นี่หว่าตัวนี้ โอ้ต้องแปลทุกตัวเลยทุกคน ดูดิ นี่รอทีเดียวแสนกว่าเลย สายเขียวมองข้ามไม่ได้นะเห็นแวบๆเมื่อกี้แม่งยิงอย่างโคตรแรง ใครดูนะ ไอตัวนี้สาย support แต่ว่ากลางโล่นะฮะ ตับให้ดูกลางโล่บึ๊บ อันนี้ยิงเตี้ยงครับ อ๋อนี่รัว โอเค อ๋อนี่เป็นเหมือน damage นะประมาณนั้น เข้าท่านะฮะ เจ๋งโคตรนะฮะอันนี้รับไป ก็เอาง่ายๆเปิดแบบ SR เพียบเลยไม่รู้จะได้ตัวไหนก็เลือกเอาอะแต่ของผมก็ ต้องการตัวซ้ำเนาะ ดีที่สุด เดี๋ยวค่อยมาเปิดระบบกันยาวๆนะอันนี้ทำคลิป แนะนำไปก่อนนะตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียว เพชรมันคืออะไรเพชรเติมแน่ๆเลยดูทรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะ ลุยด่านต่อไปก่อน มันไม่ใช่ idle นะเนี่ยมันมีพลังงานด้วยนะเนี่ย ไม่แน่ใจต้องเปิดระบบยาวๆเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วการ gameplay เนี่ยมันจะยาวเกินไปภาพแม่งโคตรสวยแล้วก็เล่นเพลินจัดเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวตัวปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมที่ท่านเลือกเติมนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับเกมใหม่เกมนี้เนาะเดี๋ยว stream กันตอนหัวค่ำแล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม